สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Plawan Tech ก้าวทันโลกยุค Digital นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีส่งไฟล์ Word แบบตัวหนังสือไม่เพี้ยน ให้เพื่อนๆทำตามนี้เลยครับผม เคยเจอกันไหมครับ เวลาเราทำงานที่เครื่องของเราแล้วส่งไฟล์งานให้เพื่อน เราปรากฏว่าตัวหนังสือมันเพี้ยน มันเกิดจากฟอนต์หรือตัวหนังสือไม่ตรงกันนะครับผม ให้เพื่อนๆใช้วิธีการดังนี้เลยครับ 1. ให้เพื่อนๆเปิดไฟล์งานขึ้นมานะครับ 2. ให้เพื่อนๆกดที่ไฟล์นะครับ 3. ให้เพื่อนๆกดที่ Save As ครับผม 4. ให้เพื่อนๆกดที่ Browse นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกที่ที่เราต้องการจะเก็บไฟล์นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดที่ To ครับผม หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดที่ Save Option ครับผม เพื่อนๆเลือกที่ Save นะครับ หลังจากนั้นเลือกที่ Embed Font in the File นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆกดที่โอเค หลังจากนั้นกด Save ครับผม และนี่ก็คือวิธีการเซฟไฟล์งานที่ถูกต้องนะครับ เป็นการเซฟตัวหนังสือหรือฟอนต์ไปกับไฟล์เลยนะครับผม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ลองส่งไฟล์ให้เพื่อนดูหรือนำไปเปิดที่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นก็ได้นะครับ และนี่คือวิธีง่ายๆ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ